เบื่อข่อยว่าข่อยสิเมื่อบ้านเด้ไปหาอันยายก่อน
เจ้าสิไปเฮ็ดหยัง
เอาเบื่อกับวันแม่ ก็สิไปแสดงความกตัญญูก็สิไปไหว้เพิ่นซั่นตัวเจ้าของเป็นลูกผู้ใหญ่น่ะ
อ๋อมื้ออื่นข่อยสิไปหาหมออยู่โรงพยาบาลนี่ผู้ใดสิพาข่อยขับรถไป
เอาไปโรงพยาบาลก็ไปตามนัดก็ไปหาหมอซื่อๆมันสิเป็นหยังไปผู้เดียวก็ได้
แม่ย่าเล่าของกระเมื่อหมู่ว่านนี่นึง
เอาก็วันแม่เนาะเจ้าก็ได้เนาะกับพี่น้องป้องปลากันมาเบิดเนาะก็จะขาดแต่ลูกชายใหญ่เราก็สิบ่คิดฮอดบ่
เจ้าฮักแม่เจ้าซุมือกับเจ้ามาขึ้นมือหนึ่งมือเดียวนี่ อันไหนมันมีคุณค่ากว่ากัน
เอาเพิ่นนี่แม่ คันซ่าข่อยมีเวลานั่นบ่มีเวียกมีงานหั่นข่อยสิบวชให้เราจักพรรษาอยู่ดอก เพื่อตอบแทนค่าน้ำนมที่เราเลี้ยงมามันก็เลี้ยงข่อยมาแต่น้อยเท่าใหญ่เนาะ ก็บ่ได้เฮ็ดนำเราจักเทื่อเว้ย ก็ไปแน่นตัว
เพิ่นนี่แหมเว้าหยังบ่ฟังความเว้ย
เอา แม่เด้
เจ้ากินนมแม่เจ้ามาจักปี
ไม่สิว่ามัน2 ปีพุ่นบ่ คันเราบ่เอาเครื่องแอลกอฮอล์ทานมไว้หั่นบ่มันสิ3 ปีพุ่นแล้ว
เจ้ากินนมแม่เจ้ามา2-3 ปีเจ้ากินนมข่อยมา10
เออ
ปีนี่
เอา
เจ้าเคยคิดสิตอบแทนค่าน้ำนมข่อยบ่
เคยแล้วเว้ย ตอบแทนค่าน้ำนม
เออ พาข่อยไปหาหมอก่อนบ่ได้ตี
เอาสั่นบ่
เออหลังจังพาไปหายา
เอาแล้วแต่เจ้าสั่น
จังสีไหนแม่ มันจังสีแมน
โอ้ยเนาะ กูคือเป็นหนี้ค่าน้ำนมหลายทางเนี่ยเนาะบาดนี้เนาะห้ามเอ้ย